ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มีเด็กกำลังเรียนจบมารับฉลองใบประกาศเพื่อจะไปเป็นนางสาวในอนาคตข้างหน้าครับมาขอตัดผมกับช่างเติ้ล ครับช่างเติ้ลครับตัดทรงอะไรครับ
แต่อ้นแมว
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับอยู่เฉยๆครับผมสัมภาษณ์นิดเดียวครับ
แกไปลงสตอรี่เด้อ
ไม่ลงครับ คนที่มาตัดนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไฟ
ชื่อต่ายนามสกุล
ไฟ
ชื่อฝ้ายนามสกุล
น้ำ
ไม่บอกว่าเขารู้จักช่างเติ้ลครับวันนี้เขาจะตัดทรงอะไรครับ
ทรงทูบอกครับ
ช่างเติ้ลน่ารักจังเลยช่างเติ้ลยิ้มสวยจังเลย
เอาอีกแก
ช่างเติ้ลยิ้มหวานจังเลยดูฟันก็ยิ้มสวยนะครับ
ยิ้มสวยตรงไหน โอ้ย
ต่ายครับขอบคุณมากนะครับที่มาตัดนี่ผมยังไม่ตัดนะครับ เขาจะตัดเป็นรากไทรใช่ไหมครับ
ใช่
ตัดเป็นรากไทรเนาะช่างเติ้ลเนาะ ผมก็จะตัดให้ดูถ่ายให้ดูพอเป็นแนวๆสัก5 นาทีครับ
โอ้ย
ครับผมคิดว่าอยากทำอย่างนั้นครับ
ผมไม่มีสมาธิทำงานเราจ้ะ
ไม่เป็นไรครับก็ทำให้ดูอย่างนี้แหละครับการแบ่งผมครับ
โอ้แต่ว่า
ครับแค่นี้แหละครับ
พอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้